แม็กมีอะไรจะสารภาพกับทุกคนครับ สบู่แบรนด์ไพรไทยของแม็กจริง ๆ แล้วใส่สารเคมีครับ วันนี้แม็กได้ขออนุญาตคุณฝ้ายนะครับ เจ้าของโรงงานผลิตแบรนด์ไพรไทยของแม็กครับ เพื่อที่จะเข้ามาดูทุกขั้นตอนในการผลิตสบู่แบรนด์ไพรไทยของแม็กเพราะอยากจะรู้ว่าทุกส่วนผสมและทุกขั้นตอนเนี่ยใช้สารเคมีหรือใช้สมุนไพรกันแน่ แล้วก็จะได้เก็บภาพทุกขั้นตอนมาให้กับทุกคนได้ดูกันด้วยครับ และคุณฝ้ายก็ได้ยอมรับกับเราเองเลยครับว่าใส่กลีเซอรีนเป็นส่วนผสมหลักในการทำสบู่สมุนไพรของเราครับ แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับไอ้เจ้ากลีเซอรีนเนี่ยมันเป็นเคมีก็จริงครับ แต่เป็นเคมีที่ใช้กับเครื่องสำอาง และเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสบู่ของโลกใบนี้ครับ ดังนั้นทุกที่เนี่ยแทบจะใช้กลีเซอรีนกันทั้งหมดเลยครับ และจริงๆแล้วเขามีต้นกำเนิดมาจากไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ครับ ในสมัยก่อนเลยนะครับเขาจะใช้ไขมันพืชหรือไขมันสัตว์เนี่ยมาเป็นสารตั้งต้นในการทำสบู่ และคุณฝ้ายก็บอกกับแม็กว่าคุณแม็กสบายใจได้เลยเพราะว่า
Okay.
base สบู่ที่ใส่ลงไปเนี่ยทำมาจากน้ำมันมะพร้าวแหมแล้วคุณฝ้ายก็ไม่รีบบอกเราแต่แรกนะทำเอาตกอกตกใจไปหมด แต่ส่วนผสมหลักจริง ๆ แล้วที่ทำให้ไพรไทยสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนี่ยช่วยลดสิวลดฝ้าและทำให้หน้ากระจ่างใสได้ก็คือกองทัพสมุนไพรที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละครับ และเป็นสมุนไพรออร์แกนิกที่รับมาจากซัพพลายเออร์ที่เขาปลูกสมุนไพรออร์แกนิกโดยเฉพาะ ส่วนผสมตัวแรกเลยนะครับจะเป็นมะขามครับที่มีกรด AHA ครับช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ตัวที่ 2 ครับเป็นขมิ้นชันครับที่เขามีสารเคอร์คิวมินช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสครับและยังช่วยต้านแบคทีเรียครับเป็นสาเหตุของการเกิดสิวอักเสบนั่นเอง และตัวที่ 3 ครับผงขาวๆที่เห็นอยู่นั่นก็คือธนาคาครับช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำและตัวที่ 4 ครับน้องว่านหางจระเข้ครับหลายคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาใช้รักษาแผล ดังนั้นก็จะเอามาใช้ในการรักษาสิวและลดการอักเสบได้ครับ และตัวที่ 5 ครับเพิ่มรสชาติให้หวานกลมกล่อมอร่อยใส่น้ำเชื่อมลงไปหยอกหยอกหยอกมันคือน้ำผึ้งครับ ในน้ำผึ้งนะครับจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวและยังทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับสมุนไพรตัวที่ 6 เราใส่กันเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยครับ งาดำครับช่วยบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื้นและชะลอวัยได้ หลายคนเวลาใช้สบู่เนี่ยจะติดกลิ่นมันเนาะความหอมชื่นใจเนี่ยมันต้องมาก่อน แต่แม็กอยากให้สบู่สมุนไพรของแม็กเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สุดครับแม็กเลยไม่ใส่น้ำหอมลงไปเลย แต่ก็อีกแหละเราอยากคงความเป็นไทยไว้ครับ และอยากให้มีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติ แม็กเลยเลือกใส่ใบเตยลงไปด้วยครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้หอมแบบธรรมชาติแล้วนะครับ ใบเตยยังช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นด้วยครับ และเมื่อปั่นส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันจนได้ที่นะครับ เราก็จะนำมากรอกลงแม่พิมพ์ครับ โดยน้องพนักงานนะครับจะทำการกรอกทีละก้อนทีละก้อนแบบนี้ครับ แล้ววันหนึ่งแม็กขายไป1,000ก้อนอ่ะบางทีก็แอบสงสารพนักงานเหมือนกันนะ คุณฝ้ายครับต้องเพิ่มพนักงานแล้วนะ และเมื่อสบู่เซ็ตตัวได้ที่นะครับ เราก็จะมาแกะออกจากแม่พิมพ์ครับ เนี่ยทุกคนค่อยๆ แกะทีละก้อนทีละก้อนแบบนี้ใช้เวลานานอยู่นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังต้องมาเก็บรายละเอียดทีละก้อนทีละก้อนเพื่อตกแต่งให้สวยงามอีกครับ การทำสบู่โฮมเมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนรายละเอียดเยอะมาก เสร็จแล้วก็จะมา wrap สบู่ครับเพื่อป้องกันความชื้นและอากาศภายนอก และนี่คือขั้นตอนที่แม็กตกใจที่สุดครับในการชั่งน้ำหนัก พอสบู่อะแม็กแจ้งผลิตไว้ 50 กรัมครับ แต่ดูแต่ละก้อนสิทุกคน น้ำหนักเกิน 50 กรัมทุกก้อนเลยครับ บอกเลยว่าลูกค้าแบรนด์ไพรไทยของแม็กนะ คุ้มสุดๆ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ สบู่สมุนไพรฟองมันจะน้อยดังนั้นก็เลยแถมซองตีฟองไปให้อีกครับเผื่อบางคนชอบฟองเยอะๆฟองหนาๆก็จัดไปเลยครับ แถมให้ฟรี โอ้โห ทุกคนเห็นขั้นตอนต่างๆ ของการผลิตสบู่สมุนไพรไปแล้วเป็นไงครับ น่าใช้มากๆ และบอกเลยครับว่าใครที่เป็นสายสมุนไพรเนี่ยปลื้มแน่นอนเพราะใช้สมุนไพรแบบอัดแน่นจริง ๆ ถึงต้นทุนการผลิตเนี่ยจะมีราคาที่สูงมากเลยนะครับ แต่แม็กก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีในราคาที่จับต้องได้ และทุกคนก็มั่นใจได้เลยครับว่ามันดีต่อสภาพผิวของคนไทยแน่นอนครับเพราะแม็กเลือกใช้สมุนไพรไทย โปรโมชั่นนะครับ1ก้อนส่งฟรีพิมพ์รหัสสอเสือวอแหวนครับจ่ายเพียงก้อนละ 129 บาท แต่ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่ครับแม็กให้ไปเลย 2 ก้อนแถมฟรี 1 ก้อนพิมพ์รหัสสอเสือพอพานครับจากปกติ 387 บาท จ่ายเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นครับคุ้มมากๆ เหลือก้อนละ 83 บาทเท่านั้นเองนะครับรีบด่วนนะครับโปรโมชั่นนี้มีแค่ 5,000 ก้อนเท่านั้นนะครับ